สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาครับเพื่อนๆวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมรถสวยมากคันหนึ่งเลขไมล์ไม่ถึง สองหมื่น กิโลเมตรเพื่อนๆฟังไม่ผิดแน่นอนครับนี่คือเจ้าตัว นี่เลยหน้าหมูป่าเพื่อนๆปียี่สิบสาม นี่คือ Toyota Hilux Revo นะครับเพื่อนนะปียี่สิบสามเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลเป็นรุ่น Mid Z Edition นะเพื่อนๆนะ ผมบอกเลยว่าคันนี้ถ้าใครกำลังมองหารถสวยคุ้มราคา ดูทะเบียนนี้ไว้นะครับเพื่อนๆครับ ดูทะเบียนนี้ไว้สีขาวแบบนี้สวยๆแบบนี้ ใคร อยากได้ผมบอกเลยว่าคันนี้สวยจริงๆแล้วราคา เปิดมาแล้ว สี่แสน แปดหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทคือรุ่น นี้ครับเพื่อนๆครับคันนี้เลยใครหาอยู่ เลขไมล์ไม่ถึง สองหมื่น กิโล รีบเลยนะครับดูแคปหน้าจอมาได้เลยถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ มีในส่วนของที่ต้องอ ปรับสภาพให้ก็คือฝั่งด้านขวานะครับ นิดหน่อยนะครับอันนี้คือทำมาแล้วก็จบ อันนี้คือเปลี่ยนให้นะครับเพื่อนๆนะ นี่แต่สำคัญคือ ด้านในนี้ครับเพื่อนครับไปดูกันเลย เพื่อนๆดูความสวยของเขา ดูด้านในนะยังกับรถป้ายแดง ใหม่จริงเกียร์ออโต้ กุญแจได้มาสองชุดเลย และที่สำคัญคืออยู่ตรงหน้าเรานี้คือ เลขไมล์เพื่อนหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบสอง สี่แปดเก้าใครสนใจโทรมาเลยครับในระหว่างนี้สี่แปดเก้าซื้อราคานี้ซื้อสดไม่มีแวตนะ ไม่มีแวตนะครับเสียค่า โอนกรรมสิทธิ์เพิ่มเติม ห้าพัน บาทในกรณีที่ซื้อสดนะ ซื้อไฟแนนซ์ก็ได้เช่นกันนะครับจัดได้ยอดเต็มแน่นอนสำหรับ คันนี้และก็ขึ้นอยู่กับประวัติของผู้ซื้อด้วยนะเพื่อนๆมาดูเอกสารปียี่สิบสาม ว้าวมาก เครื่อง สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้า ว้าวมากเพื่อนๆดูภายใน ผมไม่อยากจะพูดเลยคันนี้สวยจริงผม นี่แหละฮะพยายามหาแหล่งที่ สภาพรถแบบนี้นี่ยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ทำ เก็บทำความสะอาดให้นั้นเพื่อนนะนี่คือได้แบบนี้เลย มาดู ส่วนของ โครงสร้างกันครับ ว้าวเพื่อนๆดูน็อตไม่เคยแกะ ดูน็อตดูฝากระโปรงหน้านี่แบบสวยๆเลยเพื่อน สวยๆเลยคานเดิมๆ คานเดิมๆ เพื่อนๆดู สวยจริง แล้วก็ โอ้โห เครื่องฟิตๆอย่างนี้เพื่อนๆครับอย่าพลาดนะครับใครหารถไม่น้อย ผมก็ถือว่าน้อยที่สุดแล้วตอนนี้ที่เจอนะครับตั้งแต่ขายรถมาก็มีคันนี้แหละ ในส่วนรถหมดสัญญาเช่านะครับเพื่อนๆพอหมดปลดระวางก็รีบมา ที่ โกดังเราผมก็รีบจับมือถือถ่าย ให้เพื่อนๆได้ชมก่อนเลยใครอยากได้ อย่างที่แจ้งครับถ้าจะให้เร็วก็โทรมาเลยทำเรื่องมัดจำจองไว้ก่อน คันนี้สวยจริงครับ ฝากด้วยครับในส่วนของเจ้าตัว หน้าหมูป่าปียี่สิบสามไมล์แค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่ากิโลราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทซื้อสดไม่มีแวต ใครอยากได้รีบโทรมาไปแล้วสำหรับคันนี้สวัสดีครับ